เอา
ไปบ่อยๆนะ ไปบ่อยๆนะ
ปืนตก
ป้องกูสับกระสุนอยู่ป้องกูสับกระสุนอยู่ ป้องกูโอ้โหเฮีย
Victory belongs to the prepared.
เออนั่นแหละ
หน้าต่างซ้ายยังไม่มีใครลง เฮ้ยมีมีละไอ้เหี้ยมีละ
เฮ้ยมันลงไม่ถึงนะเนี่ยเอ้าไม่มีคนลงกูจริงดิเอา
ไอ้คนมันท่าท้าตายละ
โอ้ยสับกระสุนอยู่หม้อ
เฮ้ยรีบรีบจังวะ
มาเถอะ เอา
ก็กูทันไง
เออ
<laughs>
Another enemy down.
เดินไหนไหนละ
ต้องเอายาไหม
พอเด้ยไม่จะมาตามกูวะ
กูมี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 ยามาที่กูนี่
มีแล้วมีมีแล้วมีแล้ว
เออ
สั้นหน้าจะไม่เห็นกูนะเพราะว่าถ้ากูไม่ทำคลิปกูก็ไม่เล่นอ่ะ
อือฮึ
ต้องตามมึงไม่ทัน รอสักครู่โอเคตามทันละ มันคิดว่ามันอยู่ในนั้นแล้วมันจะสุขสบายได้หรอวะ
กูก็ว่านะ กูระเบิดกูพร้อมมากเลยตอนเนี้ย
มีระเบิดไฟอันเดียวกับระเบิดไฟอีกอัน
โอ้ระเบิดแฟลชเฉย รถแม่งมาถึงงานละ
โอ้กูต้องการกระเป๋ามีกระเป๋าให้กูไหม
เออกูจ้วงต่อหน้าเลย
กระเป๋าสองก็ได้ กระเป๋าสองก็ได้
รีบเหรอ กูเกณฑ์คนบนรีบเยอะไปมึงเก็บระเบิดเข้าไปเยอะ มาระเบิดขึ้นเยอะเออโยนระเบิดจากจาก
ยังไม่มีระเบิดเลยเนี่ย
หาฟาร์มมาไป
เปิดโปรแม่งไอ้เหี้ยยิงนัดเดียวแม่งตายทั้งแมปอะ
โอ้ยเฮียโหดแบบนั้น
อยู่นี่อยู่
You're brave.
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยก่อนมึงรอดเฉยเฮีย
จอห์นรีไวที่อะไรเนี่ย
มึงเรียกเหรอ
เฮ้ย
ใช่
ใครกดวะ
กูเอง
ถ้ามึงยังไม่
กู
มึงเหรอ
ขึ้นลิฟต์เลยนะมึงไม่ขึ้นไปเอาให้ทันปะ
เอง อะไรเหี้ย
แต่เออกูมีไททันแล้วเก็บจากศพตรงนี้
ไม่ต้องต้องเรียกมันมา เราต้องเรียกมันมาอันนี้ดิมันจะได้รีบไง
มันเหลือสองตัวนะ
แบบกดดันมา
Final call. All passengers should be on board immediately.
มาใหม่
เฮ้ยกูปาเจ็ด
กดกด
กูปาใส่เจ็ดรอบแล้วนะไอ้เหี้ยไม่ล้มอีกเหรอ
กด วันนี้บอท
Watch out! Help!
แถวนี้แหละ
Mark the location.
นี่บอท
It was easy.
หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้วไอ้เหี้ยนี่ตายแล้ว
เอาละ
อ้าว มันเหลือหนึ่งอะ
เพื่อนนั่งไป สบายแล้ว
Please recall me.
อ้าเฮ้ยเขา แล้วมันไปลงตรงไหนคนเดียวมันว่ามันไปตายเนี่ย
กูก็ไม่เข้าใจแม่งเหมือนกัน
ออกเกมเฉย
เหลือตัวหนึ่งใช่ไหม
ตามสเต็ปอะ ขนาดขนาดธงไทยเนี่ย
เออกูว่ากำลัง
หนีนะ ใครกล้า หมดธรรมดานี่แม่งกู ไม่ได้แล้ววะไม่ไหววะ แต่เขาก็เล่นนะปืนมันก็ดีนะไอ้เหี้ย
เออช่างแม่งเราฟาร์ม
Marked a location.
เราฟาร์มตรงนี้แล้ว เราฟาร์มให้มันจบๆแล้ว
ป้องป้องอยู่ดีป้องอยู่ดี
ออกไป
ไอ้ป้อง
เออมันจะติ่มแล้วก็เรื่องของมันเนาะ
เวลาเราเฉยๆเนี่ย
The train is now approaching.
ไฟเข้า นี่กูขอวิ
เฮ้ยรถไฟกำลังเข้าเลย
ถึงตีนหลุด
เดี๋ยวที่มีแขกนะ
ลิฟต์ยังไม่เปิดเหรอวะ
ตึงหลุดที่มึงเหรอ
ลิฟต์มันยังไม่เปิดจริงดิ อ๋อเออวะ
Final call. All passengers should be on board immediately.
ลิฟต์ยังไม่เปิด ก็ตีอย่างนี้เราได้
เฮ้ยห้าตัว
บอทนั่นนะ ขนาดนี้ยังไม่เปิดเลย ปืนอะไรกันนะ กินเลนวะ
เข็มไม่เล่นว่ะก็มีเข็มไม่เล่นยัง
มีเข็มไม่เล่นกูไม่ไม่ไม่มีกูมีเข็มธรรมดา
มามา
แล้วมึงปักยังไง
ยังไม่ได้ปัก
เอามามาใช้มาปักมาเฮ้ยมาปักเข็มอะไรนี่มา
มาปักเฉยเฮีย ตอนแรกไตซะละ
ถ้ามันปักแล้วมันปักมันปักไม่ได้แล้ว มันจะตีไปถึงไหนพวกเหี้ย
ว่ายังไง น่าจะควรนะน่าจะน่าจะตีวะ
เออ ให้มันติ่มเลยไอ้เหี้ย
มันไม่ได้มันไม่ได้แชมป์หรอกเฮียมันไม่ได้แชมป์หรอก
ฉันหาไปเลย
ถ้ามันเละถ้ามันเล่นคนเดียวนะ
ต่อยแม่ง กูต่อยทุกบ้านนะไอ้เหี้ยเอาดิ ต่อยมั่วๆเออมันโดน
แล้วก็ขึ้นรถไปเสียเวลาเนี่ย ไปดีกว่า ไปไปเดี๋ยวกูพามึงฟาร์มทอง อย่าดื้ออย่าดื้อเฮ้ยดีบีเอสไอ้เหี้ย
โอ
ถ้าของแต่งของแต่งเอลโฟโคตรเทพเลย
้ มันกระโดดไม่ได้เหี้ย
ไปลานดีกว่า
เติร์ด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 
ไปโฟดีกว่า
เติร์ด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  เติร์ดเติร์ด เติร์ด เติร์ด เติร์ด
เอส หกแปดหกเออเดี๋ยวเจอซองควายนี่บอกกูด้วย ไม่เอามาไม่เอามาเฮียหาเรื่อง
โอเคโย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  โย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 สวัสดีเลย
เฮ้ยเดี๋ยวไปใช้สองควายด้วยเอาไหมอ่ะไม่เจอสองกระบอกอ่ะ
มาดิ เฮ้ยกูจะแทน ดี บี เอส เลยเหรอวะ เฮ้ยกระตุกไอ้เหี้ย
โย โยโยโย โยโยโย
I need attachments.
โยโยเฮเฮ
กระตุก
โยโยเฮเฮ โยโยเอาเฮียเอา
เอ้ยนั่นไง
นี่ไง
กู
เฮ้ยรถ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 ซ้าย
เฮ้ย ไอ้ยังไม่ยังไม่ อ่ะ
ยิงไงยิงไงยิงไง
ไม่โดนเลยเหรอวะกูยิงนะ
นี่รถรถรถหน้าเราเนี่ยเอา
ไปเดี๋ยวก่อนนะ
เออตก
ป้องกูสับกระสุนอยู่ป้องกูสับกระสุนอยู่ ป้องกูโอ้โหเฮีย
Victory belongs to the prepared.
เออนั่นแหละ สุนหมดพอดีสัตว์เอ้ย
เออ
หมดทั้งสองปืนเลย
สวย
หมดจนกูได้สับอีกรอบอ่ะไอ้เหี้ย
Ah, a new battle.
ไม่มีเอสักคนเลยเหรอวะ
ช่วยกูหน่อย ช่วยกู ไม่มี
ไม่มีไม่มี คือถ้าเมื่อกี้มึงนอกก็คือเรียบร้อย
กูไม่นอกหรอกกูมั่นใจ ความความเร็วมันช้าแล้วกูมั่นใจว่ากูรอด
แต่กูไปช่วยประชาชน
มึง
ถ้าเราก็หมดทีม
มึงปั๊มยาไปเลยบ้องขับรถมารับกูเข้าวงมาดิ
ไม่มึงขับรถมา มึงขับรถมาก่อนฟาร์ม ไม่ไม่เหลวรถเราไม่เหลวรถเราไม่เหลว
รถมันจะแล้วแล้วถ้า อะไร
กูตุกไอ้เหี้ย
มึงเอาไปไหนไอ้รถเราเนี่ย
เฮ้ยทางมึงน่าจะมีคนว่ะ หกห้า
เอาอยู่ข้างหน้า ไม่ใช่อันนั้นรถมันนี่หว่า มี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 
เพื่อนมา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  แปลงร่างไอ้เหี้ยแปลงร่าง
The train is
แอบก่อนแอบก่อน
แปลงร่างช่วยก่อนก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราแปลงร่างงัดตูดมาเลยโอเคไหม
นี่ไง โอ้หนียับเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยมันเกือบชนกูไอ้สัตว์ในสโมกตะกี้น่ะ
อ้าวมาชนบ้าน หรือเปล่าวะ
มานี่มานี่มานี่
เซอร์ไพรส์ที่ยังไม่ใช่แค่สองแต่เป็นสามไงไอ้สัตว์
Their vehicle is smoking!
เดี๋ยวก็ชน เดี๋ยวรถชน เรียบร้อย
กูนาน กูอยู่นานเลยเฮีย
หลังนี้หลังนี้ แอบไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ย
นี่นี่นี่มานี่มานี่
ขึ้นหลังคาขึ้นหลังคา
มาไหนมาไหน
Watch out!
นี่นี่นี่
เพื่อนมันมา
เออแล้ววะ
ไม่ตายไม่ตายรอด
มันตายตัวหนึ่งเหรอ ยังไม่ตายสักตัวเลยไม่ใช่เหรอ
ที่อยู่บนบ้านตรงนี้ตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอ
มานี่ทัดมานี่
Watch out!
มานี่มานี่
Marked a location.
ชิบหายแล้วมือช้าเหรอวะ
เจอหมดแล้วไอ้สัตว์
ก็จะชาร์จนะก็จะชาร์จนะก็จะชาร์จนะก็จะชาร์จก็จะชาร์จ
ไม่ทันกูหมดเฮ้ย
รอรอกันรอกัน มาเลยไปเลย
เฮ้ยไอ้บ้องมึงคนเดียวไอ้เหี้ย
ป้องอยู่บนหลังคานี่ป้องมีหลังคานี่
Help! Watch out!
เฮ้ยเจ็บแล้ว
I will see this through.
ก้อนก้อนค้างเข้ามาก้อน
เหลือตัวเดียวอยู่
เออสวย
ค้างเข้ามา
กูตัวเดียวอยู่ใต้ตีนกูตัวเดียวกูไม่กลัวหรอก กูแปลงร่างเลยเอาดิ
ไอ้ท่าน เออสวยสวยเออไอ้ไอ้โป้งตัดไปก่อนก็ได้จริง
นั่นกูนั่นเดี๋ยวกูไปเล่นกับกูกูไปเล่นกับไอ้บ้องก่อน
โอเคโอเค
ไหนบ้อง
จะออกจะออกผมใช่ไหม
ทัดไอ้ทัดกูเหลือครึ่งหลอดแล้วทัดมันรถไว
แล้วไปดึงดิ หมด
ทัดมันรถไว
จะเล่นทำไมมันเหลือตัวเดียวครับ
โอ้
ก้อนก้อนไปไหนก้อนก้อนจะค้านไปก้อนจะค้านไป
ไอ้เชี่ยมันรถโคตรไวเลยกูโดนอะไรมาวะ
ดึงกันทันอยู่นะทันกันทัน
มึงล้มหลายรอบแล้วไงดีไหมก็ดีไหมดีเกิดใหม่ไหม
ก็เฮียแล้วไม่ทัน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 
โอ้รีกดไม่บ้าบ้าทันบ้าทัน
เฮ้ยที่นี่มีแฟร์วะ
เออ บนหลังคานี่โคตร บนหลังคานี่โคตรกระจอก
โดนกูลากอยู่แล้ว <coughs> ใช่
มันมีสองตัวเองเหรอวะ
<coughs> โดนกูลากอยู่แล้วไกล ก็เพื่อนมาไงครับเพื่อนมาสองตัวไง เพื่อนไอ้ที่เรายิงไง
ไอ้หลังคาเมื่อกี้นี้มันมีโอกาสยิงกูตั้งเยอะแต่แม่งปล่อยกูเปิดก่อนแต่แม่งมันก็เอากูนอกอยู่ดีว่ะกูยิงไม่โดนตัวมันเลยแต่
กูยิงไม่ได้มึงตายไล่ก็เลย
โดนตรงเฮียไหนบ้างครับ ตาย
ในการเอาออกได้
เออนิดนึงนิดนึงเอออีกทีอีกทีเอาสุดเอาสุด
กูไม่รถละกูจะรถละ
หมดแล้ว เรา เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปไปไปข้างหน้าไปข้างหน้าเออไอ้ป้องมีอีกลูกไหมไอ้ป้องนิดเดียวเองมันขาด
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
อย่าเลย
อีกลูกนึงอ่ะ ไอ้เหี้ยโยกเยกโยกเยกทัดเรามาไปเถอะทัด ไอ้เหี้ยโยกเยก
กูขึ้นไหลมึงดิเหี้ยไหนวะ
ไม่ต้องแบงค์มาก็ได้
โยกเยก
ไป
โยกเยกเลย
เออมึงมีไททันมึงไม่เอาไททันโดดเอาไว้ก็
มันมันไม่มันไม่ขยับนะ
กูว่านะทำไมเรา มาขยับดิ
เอารถเนี่ยเอา
เมื่อกี้มันจะได้แล้วฮะระเบิดอีกลูกหนึ่ง
ไปไหนดีวะ
ตรงนี้ได้นะจริงๆ
ไหนดีวะบ้าง
ไม่
ไม่ได้วงนะ ยิงไว้เท่านั้นแหละไม่ได้เก็บของ
จริงๆตอนนี้แหละ
มันก็เอา
ไป airdrop
เอ็มเค ไงก็ แบตกูจะหมดละอันนี้ตอน
เอ็มเคกูเห็นเขาเล่นนี่มันคุมกันยังไงวะแม่งนิ่งชิบหายเลยเอ็มเคในเมโทรกูไปดูที่เขาทำทริกมามึงทำไงวะมองมัน
ก็กดก็ลากนิ้วลงก็ได้กดจอแต่ว่า
คุมได้นิ่งจัด
มันมันก็นิ่งอยู่นะมันก็มันก็ปรับไปให้เราเล่นง่ายแล้วในในเมโทรอะ
เราเก่ง
กูเล่น scope แปดแม่งอย่างดีแต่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 มันก็ดีจะดีอะ
โอ้ยไอ้เหี้ยวงไปนู่นนะบ้อง
โอ้โหทำไงดีวะนั่งเรือไปไหม นั่งนั่นนะ
ไม่น่าเลยกู
ไอเรือนั้นอะได้ไหมวะไปได้ไหม
กูเล่นไม่ถนัดเลยเฮียตรงนี้เลย
โอ้ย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 โอ้โหมีคนชาร์จ
เฮ้ยมึงเห็นไหมน่ะ
โอ้ย
บ้านไอเลนไหม
อยู่บ้านไททันไหมอยู่บ้านไททันไหม
เออเออเออมึงเห็นไหมมันชาร์จอยู่มันชาร์จกันมัน
Watch out!
เฮ้ยอยู่ได้ไหมวะน่ะ
ชาร์จกัน
อยู่ได้ไหมวะกูว่าไม่ได้นะมั้ง
ไม่ได้ไม่ได้มันโดนโถมนะ
เป็นมาเทเลย
ระเบิดในมือตายอะ แต่
Watch out!
เฮ้ยงั้นงั้นก็
ไม่ได้มันจอดเออมันมันมันงัดกันอยู่มันงัดกันอยู่
งั้นก็ไปแย่งมาเลยไอ้เหี้ย
เนี่ยบ้าน
มันงัดกันอยู่มันงัดกันอยู่
เฮ้ยบ้านนี้ได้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 
ไอ้ดรอปลงหลังบ้านอะ
มันงัดกันอยู่มัน
โอ้
เฮ้ยหัวเพื่อนแตก
งัดกันอยู่ไอ้เหี้ยมันงัดกันอยู่
yes yes บ้อง yes
เฮ้ยจิรุสุเหรอครับ
I got supplies.
มีกอซาด้วย
เอามาทิ้งไว้วะ
ไม่ใช่ไอ้ดรอปตก
มันคือปืนแล้วบ้าง
Marked a location.
เฮ้ยกูเห็นหัวมันแล้วบ้างมีสไนไหม
ไม่ดีตรงไหนวะไม่มี
ไม่ใช่เอ็มไอเหี้ย สองตัวเลยไอ้เหี้ย
ในนี้มีกอซ่าใช่อะ โอ้โห เอ ดับเบิลยู สัส อุ้ย อุ้ย
อุ้ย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  อีเวนต์อีเวนต์
เฮ้ยยิงกูตายเนี่ย
ไปอยู่ไหนบ้าง
อีเวนต์อีเวนต์
รู้ว่าอีเวนต์แต่ตรงไหนของอีเวนต์
อย่าวิ่งผ่านประตูนี้
Watch out!
อ๋อตรงนี้ต้นไม้บังไอ้พวกเอมายิงเราไม่ได้ เฮ้ยมีคนมา
โดนเนี่ยวะ
Watch out!
เข้าหัว เข้าหัวมัน มันเข้าหัวกู
หัว
มันก็หัวมันที่ไม่ตายได้ไงวะไอ้สัส เฮ้ยกูโดน ดูให้อยู่
อ๋อหลังไอ้เหี้ยนี่มึงกวนตีนเนี่ยวะ
เออว่ามันยิงฟรีไม่ได้เลย เดี๋ยวมัน
อย่าน้ำไม่มีแล้วเว้ย
เข้าหัวมันกูเองกูเองยิงซ้ำยิงซ้ำมัน มันมันมันก็ต้องพันยามันก็ต้องพันยามา เอาเลยมึงไม่น่าแรกเลย
อุ้ยเชี่ยเข้าหัวกูโอ้ยซิกเกมอ่ะ
แต่หมวกมันแตกแล้วมั้งไอ้เหี้ย เฮ้ย เอ็มโฟจานพง
เหี้ยมันมีเพื่อนว่ะ มีเพื่อนมีเพื่อน มาละมาละ
มันจะโถมไฟใส่เราทำไงไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยใครมาใครมาปิดไฟกู
เอา โอ้ย
มันโยนเข้ามา
โอ้ยป้องระเบิดมึงไงเฮีย
แป๊บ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 
You asked for this.
วงวีครับวงวี
ยาโอ้แล้วป้องไอ้เฮีย
เดี๋ยวมันจะมาเดี๋ยวมันจะมา
This is an exciting battle.
ไปสวยๆ ออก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 
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำดันมาไอ้เหี้ยหัวกู
นี่อะไรเนี่ย โอ้โหเฮียมองคนนี้เลย
ห้องน้ำดันมา ผมยิงช้าไปนิดนึง พยายาม
โอ้ยมันเห็นแล้วไอ้
พยายามไหม
เหลือเหลือเฟิร์สเดทกันนึง
เดี๋ยวแพ้แล้วมั้งไอ้เหี้ย
ก็เป็นเฮียอะไรตีกูเนี่ยเฮียไม่ยิงคนอื่นวะ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
สโมกเลยฟูสโมกเลย
กูกูให้กูไปไหน
ถ้าเล่นถ้ามีซ้ายถ้าถ้าซ้ายมี
ไอ้เหี้ยที่อื่นไม่ใช่กูยิงวะ
ถ้าไม่มีสโมกเหรอวะเพื่อนถ้าจะไม่ปาสโมกตรงนี้ไง
น้องหนึ่ง น้องหนึ่งละน้องหนึ่งละ เจ็บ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  มองมองตอนเนี้ยน้อง
เดินซ้ายขวาไป ขึ้นแทงน้ำแม่งไอ้เหี้ย
ลงซ้ายนะเว้ยทัด มี ดี เอส อาร์อยู่นะเว้ย
มีเออ ฟรีจัดอะ ถ้ามันอยู่ไหนมาไอ้กูถ้ากูอยู่บนหัวนี่
ปัง เจ็บ มาโดน
ในบ้านกูในบ้านกูในบ้านกู
มึงยัดเข้าไปเลยยัดทุกห้องเลย
ไอ้เหี้ย
กูโยนกูโยนเน็ตไปกูโยนเน็ตไป
เออทัดเอาให้หมดเอาให้หมดออปชั่นมึงอะ
อุ้ยเฮีย มาโดนวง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 
ไอ้กูโดนเน็ตตัวเองไอ้เหี้ย
ถ้ามันออกมาละ มาโดนวงมาโดนวงมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว ตามออกตามออก มันโดนตัวเดียวมันโดนตัวเดียว อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ประมาณตรงนี้ประมาณตรงนี้
เอออยู่นี่เออสวยสวยสวยหันฝั่งนี้เออสวยสวย
ประมาณตรงนี้ ตรงนี้ประมาณตรงนี้
Just.
เออ
ต้องรีบพันยาไปพันยาไป
ดึงยัง
มัน เอ็ม จี สามไม่เชื่อมึงอย่าแลกนะสแนปนะสแนปนะ เออ
มีตัว
ช่องแคบมะละกาทัดช่องแคบมะละกา
ไอ้เหี้ย
สแนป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  มันโดนนานกันมึงมันโดนนานมึงจำไม่ปืนปืนมันโดนนานกับมึง เฮ้ยอย่าออกไปดิ
อย่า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 เฮ้ยมึงสู้มันไม่ได้นะเว้ย
เอา
เหี้ยกูไอ้เหี้ยเหี้ยกู
มันโดนยิงเยอะนะ
We're the best.
อืม
ไอ้เหี้ยตัวนี้ตัวเดียวแม่ง
ปั๊มอะไร
มีอะไรบ้างเนี่ย
ใช้ ใช้ใช้อะไรวะ เอ็ม จี สามยิงกูไอ้สัส
ตืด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 
จำได้โอ้
โอเคแบตหมด